สวัสดีครับ วิดีโอชุดนี้นะครับจะมาแนะนำในหัวข้อแทรกวัตถุลงบนแผ่นงานหรือ Worksheet นะครับ ซึ่งแยกออกมาเป็น 2 ส่วนนะครับเป็นเรื่องของการแทรกวัตถุที่เป็นรูปภาพกับการแทรกวัตถุที่เป็นรูปวาดนะครับ ซึ่ง2ส่วนนี้ใน Excel อาจจะไม่ได้ใช้บ่อยมากนะครับ แต่ เพื่อที่จะเอารูปภาพหรือรูปวาดก็แล้วแต่เอามาประกอบ กับ รายงานหรือตารางหรือแบบฟอร์มที่เราทำไว้บน Worksheet เพื่อให้มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของรูปภาพเราจะเรียนรู้ แหล่งที่มาของรูปภาพ 2 แหล่ง ก็คือเรามีไฟล์อยู่บนเครื่องครับ เราจะนำเข้ามาอย่างไง กับอีกกรณีหนึ่งก็คือเราไม่มีรูปภาพดังกล่าว เราก็ลองไปค้นหาจากออนไลน์ครับหรือบนโลกอินเทอร์เน็ต ซึ่งทาง Microsoft เขาเตรียมไว้เราค่อนข้างจำนวนมากมายเลยนะครับในส่วนของรูปภาพ แล้วก็เรามาเรียนรู้เรื่องการปรับแต่งบางส่วนนะครับของรูปภาพแล้วก็รูปวาดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเริ่มที่ ไฟล์ที่เราเคยทำมาจากวิดีโอก่อนหน้าครับ เรามีตาราง ในการคำนวณเกรดของ เด็กนักเรียน นะครับ ผมจะเอารูปภาพเข้ามาประกอบว่าอันนี้นะเป็นตารางสรุปการให้เกรดการมีคะแนนสอบของเด็ก ที่เป็นเด็กนักเรียนนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะขอแทรกภาพเด็กนักเรียนเข้ามานะครับ เนื่องจากว่าเครื่องผมไม่มี รูปเด็กนักเรียนครับเดี๋ยวผมจะไปลองที่ออนไลน์ครับ ก็ไปที่ Insert ครับ ไปที่แท็บ Insert ครับ แล้วก็มาที่คำสั่ง Picture ครับ ในส่วนของ Picture เราก็เลือกมาที่ Online Picture ครับเพราะผมไม่มีรูป นักเรียนนะครับอยู่ที่บนเครื่อง มันก็จะเข้าสู่หน้าจอของ Online Pictures แล้วเราไม่แน่ใจว่ารูป มันจะอยู่ในกลุ่มไหนเราก็ไม่ต้องสนใจครับ อยาก ค้นหารูปเกี่ยวกับอะไรก็พิมพ์เป็นคำเข้าไป ตัวอย่างนี้ขอสมมุติเหตุการณ์นะครับขอพิมพ์เป็น ภาษาไทยให้ดูนะครับ ว่า เขารองรับการค้นหาข้อมูลที่เป็นภาษาไทยด้วยอันนี้ผมพิมพ์คำว่านักเรียน นะครับก็จะมีรูป เด็กนักเรียนค่อนข้างเยอะมากนะครับ แต่ผมต้องการรูปที่เป็นการ์ตูนครับ ผมก็พิมพ์เพิ่มลงไปอีกครับ ต่อจากคำว่านักเรียน พิมพ์คำว่า การ์ตูน แล้วก็ enter ครับ ก็จะได้รูปเป็นรูปการ์ตูนครับที่เป็นนักเรียนตัวอย่างที่ผมสมมติการว่าผมต้องการรูป นี้ กับรูปนี้2รูปครับต้องการนำเข้าทีเดียว2รูปเลยครับ มาแล้วครับ ผมก็ย่อรูปให้มันได้สัดส่วนที่เหมาะสมกับตารางหน่อย นะครับ แล้วมันก็จะมีแหล่งที่บอกว่าเราไปเอารูปนี้มาจากไหนอะไรยังไงเราก็ไปใช้แล้วก็ลบออกครับคลิกที่กรอบแล้วก็ลบทิ้งครับ นี่เป็นรูปเด็กนักศึกษาเด็กนักเรียนผู้หญิง รูปผู้ชายนะครับสังเกตนะครับสองรูปนี้ มันจะมีส่วนที่เป็น background อยู่ข้างหลังครับสังเกตไหมครับมันจะเป็น background ขาวๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูการปรับแต่งกัน ผมจะย่อทีเดียว2รูปครับให้มันได้สัดส่วนประมาณใกล้ๆกัน ฉะนั้นก่อนอื่นก็ เราก็เลือก นะครับ สองรูปพร้อมกันเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลา ผมกดชิปหรือกด Ctrl ก็ได้นะครับ เป็นการคลิกพร้อมกันทีเดียวแล้วก็ย่อ ภาพก็จะได้สัดส่วนที่พร้อมกันครับ โอเคนะครับ ต่อมาครับ มาดูวิธีการแทรกรูปจากบนเครื่องบ้างครับอันนี้ผมยกตัวอย่างว่าผมมีตารางรายชื่อลูกจ้างครับซึ่งเป็นของบริษัท ERT นะครับที่ทำงานกับ Microsoft เดี๋ยวผมจะแทรกรูปเข้ามา2รูปครับเป็นโลโก้ของบริษัท ERT กับบริษัท Microsoft ก็เลือกไปที่แท็บ Insert ที่เดิมครับไปที่คำสั่ง Picture ครับ แล้วเลือก This Device เพราะผมต้องการได้รูปจากบนเครื่องครับ ส่วน Stock Image เป็นลักษณะของการที่คุณจะไปค้นหา จาก ห้องเก็บรูปภาพ นะครับเฉพาะของ Microsoft เลยที่เขาเตรียมไว้ไม่ได้ออกส่วน ของอินเทอร์เน็ตโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับ ขอไปที่แค่ this device นะครับ แล้วก็มาที่ผมเก็บภาพไว้ครับ Pictures Folder Picture ครับ แล้วก็มาที่รูปโลโก้ของ ERT กับรูปของ โลโก้ของ Microsoft ได้รูปมาแล้วครับ แล้วก็ จัดขนาดให้ดูสวยงามเหมาะสม ก็ว่ากันไปครับ นี่ผมย่อเอาโดยประมาณนะครับ แล้วก็จัด ให้ อยู่ภายในช่องเซลล์ ตามความสวยงามนะครับตามความสวยงาม โอเคนะครับ โอเคนะครับ เอาโดยประมาณนะครับ คราวนี้มาดูการปรับแต่งครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างการปรับแต่งที่รูปเด็กนักเรียนครับ จะให้เห็นภาพเล็กๆนะครับ การปรับแต่งในส่วนแรกครับ ผมบอกว่าผมจะซ่อนบางส่วน นะครับ จะซ่อนบางส่วน ก็คือ background ด้านหลัง วิธีการผมก็คลิกรูปที่ผมต้องการที่จะซ่อน background ข้างหลังครับ ไม่ให้มีฉากสีขาวนะครับ เวลาผมมาทับซ้อนกันเนี่ย สังเกตไหมครับ มันไม่สวย นะครับ แต่จริงๆแล้วการซ่อนบางส่วนก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนที่เรียกว่า crop นะครับ crop เป็นยังไง เดี๋ยวให้ดู crop ก่อนก็ได้ครับ เวลาเราปรับแต่งรูปภาพ ผมก็คลิกที่รูปภาพก่อน เสร็จแล้วมันจะมีแท็บเครื่องมือขึ้นมาแท็บหนึ่งครับ ชื่อว่า Picture Format แต่ถ้าเราทำเรื่องอื่นก็จะมีแท็บเครื่องมือขึ้นมาเฉพาะเรื่องนั้นๆ ให้สังเกตจากเครื่องมือพิเศษที่ขึ้นมานะครับ กรณีนี้เป็นรูปภาพครับ ผมก็ไปที่แท็บ Pictures แล้วก็มาที่คำสั่งด้านขวามือครับ Crop การ crop เนี่ย จะเหมาะกับการ ซ่อน บางส่วน แต่เป็นการซ่อนบางส่วนแบบเป็นแนวครับ เป็นแนวตรง นะครับ เป็นแนวตรง ดูนะฮะ ตะกี้ตอนที่ผมเลื่อนรูปของเด็กนักเรียนผู้หญิง สังเกตว่ามันจะไปซ้อนกัน เห็นไหมครับ แต่นี่มันก็จะมีขอบเขต แคบลงละ นะครับ นี่คือการซ่อนบางส่วนแบบลักษณะสไตล์แบบนี้ นะครับ ให้พื้นที่ของรูปมันเล็กลง แต่มันเป็นการตัดแบบเป็นส่วนตรงๆนะครับ เป็นแนวตรง ไม่ว่าจะตัดด้านซ้ายขวาบนล่างทำได้หมดครับ crop กับอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะแนะนำการปรับแต่งครับ ผมไม่อยากได้ background สีขาวข้างหลังเนี่ย อยากให้มันดูแบบโปร่งไปเลย วิธีการก็ใช้อีกการปรับแต่งหนึ่งครับ คลิกเลือกรูปนะครับ ขอยกตัวอย่างเป็นรูปเด็กนักเรียนผู้ชายครับ ขอซูมนิดนึงนะครับ ให้มันดูชัดขึ้นให้มันดูชัดขึ้น เรียบร้อยแล้วก็ไปที่แท็บเครื่องมือเดิมครับ Picture Format แล้วก็ไปที่คำสั่งด้านซ้ายสุดครับ ชื่อว่า Remove Background จะปรากฏรูปลักษณะสไตล์แบบนี้ครับ อะไรที่เป็นสีออกประมาณม่วงๆชมพู เข้มๆ ส่วนนั้นคือส่วนที่ ถูกซ่อนไป ไม่แสดง นะครับ แต่ย้ำว่าไม่ใช่การลบส่วนนั้นทิ้งนะครับ เป็นการแค่ซ่อนท่านเองนะครับ ก็จะมีเครื่องมือให้เราทำงานอยู่ 2 เครื่องมือหลักๆ ก็คือมีคำว่า mark area to keep แปลว่าให้คุณเนี่ย นะครับไปลากในพื้นที่ที่คุณคิดว่าคุณจะเก็บเอาไว้คุณจะไม่ซ่อน กับอีกปุ่มหนึ่งนะครับในทางกลับกัน เราไป mark เอาไว้เพื่อที่เราจะซ่อนหรือ remove ออกไป แต่คอนเซ็ปต์มันก็คือไม่ใช่ลบจริงๆนะครับมันเป็นการแค่ซ่อนเท่านั้น ส่วนอีก2เครื่องมือเนี่ยเอาไว้สำหรับยกเลิกการที่คุณปรับแต่ง คุณอาจจะไป mark ผิดที่คุณก็เลือก discard ไป keep change แปลว่าคุณก็เสร็จสิ้นแล้วยอมรับตามที่คุณจะซ่อนตามที่คุณจะเก็บก็ keep change ยอมรับสิ่งที่คุณปรับแต่ง จากกรณีนี้ผมต้องการเก็บประมาณดวงตาของเด็กนักเรียนเอาไว้นะครับ ไม่ให้มันโปร่งแบบนี้ เพราะดวงตาก็เป็นสีขาวนะครับผมอยากจะเก็บเอาไว้ครับก็มาที่ mark area to keep คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เมาส์คุณจะเป็นรูปดินสอครับแล้วก็แค่เพียงเอาเมาส์นำมาวาดที่ประมาณดวงตาที่คุณจะเก็บ เห็นไหมครับไม่จำเป็นต้องวาดตามวงกลมของรูปดวงตานะครับแค่ mark ดินสอไปวาดผ่านครับ ตัวนะครับตัวของนักเรียนก็จะเก็บด้วยครับ ฉะนั้นความยากง่ายของการที่คุณจะไฮไลท์แบบนี้ ขึ้นอยู่กับ โทนสีของรูปครับ ถ้าโทนสีของรูปมาค่อนข้างง่ายแยกสีชัดเจน มันก็จะ mark แล้วมันจะเห็นผลชัดเห็นไหมครับ แต่ถ้าโทนสีมันใกล้เคียงกับสิ่งที่เราอยากจะเอาออกหรือจะซ่อน มันก็ค่อนข้างยากหน่อยก็ต้องค่อยๆแต้มครับ ค่อยๆแต้มไปนะครับ นี่คือผมทำเป็นไกด์ให้ดูนะฮะนะครับ ให้เห็นวิธีการใช้งานเครื่องมือครับ ค่อยๆแต้มนะครับคือถ้ารูปมันค่อนข้างจะมีส่วนที่ใกล้เคียงกัน นี่ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ มาแล้ว นะครับ รองเท้า ช่วงขาของเด็ก เห็นไหมครับมันก็จะเกิดการ กลืนกันบ้างครับ ค่อยๆแต้มไปครับหรือว่าคลิกก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ค่อยคลิกค่อยๆคลิกไปเรื่อยๆครับ โอเค เอาโดยประมาณแล้วกันนะครับให้ดูเป็นตัวอย่าง สมมติว่าผมเอา background หลังอย่างเดียวออกไปแล้ว ผมก็ keep change เลยครับ สังเกตครับ background จะโปร่งครับ background จะโปร่ง โอเคนะครับ นี่คือหลักการของการปรับแต่งรูปภาพ บางส่วนนะครับ ให้เห็นภาพนะครับ หลักการจากนี้เหมือนกันครับ ตรงรูปโลโก้ ของ Microsoft สังเกตว่ามันจะมีฉากสีเทาอยู่ครับ ผมก็ใช้หลักการเดียวกันครับไปที่ Picture Format Remove Backgrounds แล้วก็ค่อยๆแต่งครับ ข้อความคำว่า Microsoft ก็ถูกซ่อนด้วยนะครับแต่ผมอยากเก็บไว้ครับก็ Mark Remove เดี๋ยวโทษทีครับ Mark to Keep ครับโทษที แล้วก็ลากผ่าน นะครับสังเกตนะครับพอเราลากผ่านเนี่ยจะเกิดประเด็น นะครับพอเราลากผ่านก็จะเกิดประเด็นเพราะว่ามันจะไปกินพื้นหลังสีขาวด้วย อันนี้เราต้องใช้เพราะว่าข้อมูลมันค่อนข้างเล็กมากนะครับก็ค่อยๆแต้มครับค่อยๆแต้ม อะไรที่อยากเก็บไว้ก็ค่อยๆแต้มไปนะครับ อะไรที่อยากซ่อนก็ mark ที่ area to remove แล้วก็มาคลิกเช่นผมบอกว่า background หลังสีขาวไม่เอาครับ ผมก็ค่อยๆคลิกสีขาว ไม่ให้โดนตัวหนังสือนะฮะ ครับ ดูเอาโดยประมาณนะครับเนี่ยค่อยๆเอาเมาส์เป็นปลายดินสอค่อยๆไปจิ้ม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 ครับ พวกนี้ถ้าเกิดต้องการทำงานจริงๆอ่ะมันต้องค่อนข้างจะเป็นงานละเอียดหน่อยนะฮะเป็นงานละเอียดนิดหนึ่ง นะครับ อันนี้ผมให้ดูโดยประมาณนะครับจะได้ไม่เสียเวลาวิดีโอมากนักนะครับให้รู้หลักการ นะครับเพราะจริงๆเราต้องมานั่งปรับแต่งที่เป็นช่องเล็กๆของตัวหนังสือ นะครับ เอาโดยประมาณนะครับ ได้เรียบร้อยก็เหมือนเดิมครับ Keep Change แต่ถ้าเราคิดว่าเราไม่ อยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเราก็เลือก Discard or Change ยกเลิก เท่านั้นเองครับ ฉะนั้นเวลาเราปรับแต่งอะไรต่างๆก็สามารถครับ นะครับสามารถอันนี้ให้เห็นภาพของ discard or change นะครับ ผมขอกลับไปที่รูปเด็กนักศึกษาหรือเด็กนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอกลับที่รูปนักเรียนนะครับ ให้ดูหลักการการปรับแต่งเป็น art บ้างนะครับเป็น art บ้างเช่นเด็กนักเรียนผู้หญิง ผมอยากจะใช้รูปสำเร็จรูป ที่เขาเตรียมไว้ให้ผมครับ รูปเดิมมันเป็นการ์ตูนสไตล์แบบนี้ผมก็มาที่ Artistic นะครับ Artistic ก็เป็นรูปทรงของหรือลูกเล่นของการปรับรูปที่เป็นชุดสำเร็จรูปที่เขาเตรียมไว้ให้เรา ผมอาจจะชอบสไตล์แบบนี้ ผมอาจจะชอบสไตล์เบลอๆหน่อย อะไรก็ว่าไปนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะเขาก็จะมีลูกเล่นให้เราปรับครับ นี่นะครับ ก็เป็น art หน่อยนะฮะ นะครับ นะครับผมสมมติการว่าผมเลือกรูปทรงนี้นะครับเด็กผู้ชายก็ มาปรับแต่งครับ อาจจะเป็นโทน แบบคล้ายๆกับเป็นใช้ดินสอเขียนนะครับเป็นออกสีเทาๆหรือเป็นภาพสเก็ต หรือเป็นโทนนี้แล้วแต่ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อคุณปรับแต่งแล้วถ้าเกิดคุณอยากจะยกเลิกการปรับแต่งครับก็ไม่ยากอะไรเราอาจจะใช้คำสั่ง undo ก็ได้ครับ หรือเราจะมาที่คำสั่ง reset picture แล้วก็เลือกปรับ reset picture ถ้าเราไม่อยากจะปรับขนาดด้วยนะครับก็เลือก reset picture อย่างเดียวครับแต่ถ้าเราอยากกลับไปเป็นขนาดเหมือนเดิมเหมือนตอนแทรกก็เลือก reset picture size ขนาดก็จะกลับมาเป็นขนาดเดิมเหมือนตอนนำเข้าครั้งแรก นะครับ นี่ผมขอใช้ขนาดเดิมนะครับ ให้เห็นภาพของการปรับอย่างที่ผมใช้ undo กลับนะครับ ใช้ undo กลับ นี่คือคอนเซปต์การปรับแต่งภาพครับ แล้วก็การแทรกภาพจาก2แหล่งจากบนเครื่องจากในส่วนของออนไลน์นะครับ เดี๋ยวจะขอกลับไปยังรูปโลโก้บ้างนะครับ อยากให้เห็นรูปแบบสำเร็จรูปอีกแบบหนึ่งบ้าง เขาเรียกเป็นการตีเส้นกรอบนะครับของรูปมาอย่างเช่นผมเลือกรูปโลโก้ของบริษัท ERT คลิกเลือกนะครับ เสร็จแล้วผมอยากให้มันมีเส้นกรอบแต่ผมไม่อยากตีเส้นแบบปกติครับ ก็มาเลือกชุดกรอบสำเร็จรูปได้ครับ ไปที่แท็บเครื่องมือ Picture Format อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเราคลิกรูปแล้ว เขาจะมีชุดกรอบครับ ชุดกรอบ แต่ก็ต้องดูความเหมาะสมของรูปด้วยนะครับ บางครั้งพอเราใส่กรอบแล้วเนี่ยส่งผลให้รูปมันถูกซ่อนไปบางส่วน นะครับ อย่างเช่นรูปตัวนี้ของ ERT ไม่มี background มันยึดพื้นหลังของเซลล์เป็นสีพื้น background ผมก็ อยากใส่เฉดให้มันหน่อยก็เลือกเอาครับ เนี่ยเป็นเฉด พื้นหลังสีเทา นะครับ ปรับไปตามความเหมาะสมนะครับ นะครับพอให้เห็นรูปแบบสไตล์ของการใช้กรอบสำเร็จรูปครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมขอใส่แค่เงาก็พอนะครับ ที่ประมาณนี้ โลโก้ของ Microsoft ก็หลักการคล้ายๆกันครับ ปรับแต่งเอาครับ อันนี้ผมขอใช้ลักษณะเฉดแบบเป็นกรอบอย่างนี้หรือกรอบอย่างนี้ ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ปรับแต่งเพื่อความสวยงาม เดี๋ยวผมย่อนิดนึงให้มันเข้าพอดี เวลาย่อแนะนำนะครับ ให้จับที่มุม จับที่จุดมุมนะฮะ จุด handle ที่เป็นจุดวงกลมมุมนะครับ เพื่อมันจะได้ย่อเข้าไปเป็นสัดส่วนทั้งกว้างและสูงพร้อมๆกัน นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการปรับแต่ง ในส่วนของ รูปภาพ คราวนี้มาดูเรื่องของรูปวาดบ้างครับ รูปวาด ถ้าเราต้องการวาดลูกศรชี้ มูลค่าอะไรสักอย่างหนึ่งประกอบ นะครับ กับการใช้งาน ข้อมูลในตารางของ Excel นะครับ คือบางคนก็มีนะครับ เอา Excel มาพิมพ์งาน แล้วก็ ใส่พวกรูปวาดประกอบเป็นชี้ลูกศรอะไรต่างๆ แล้วแต่ ซึ่งรูปวาดอยู่ในตรงไหนบ้าง อันนี้ผมขอยกตัวอย่าง ขอเป็นชีตใหม่เลยแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้เห็นพื้นที่กว้างๆหน่อย ถ้าเราต้องการวาดรูปนะครับ เราก็ไปที่ Insert ครับ แล้วก็วาดส่วนที่เป็นเชฟครับ รูปทรง เขาก็จะมีรูปวาดสำเร็จรูปให้เราครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ผมขอเลือกรูป Smile นะครับ สมมติผมเลือกรูปหน้ายิ้มสังเกตเวลาผมวาดเนี่ย ผมตั้งใจจะให้มันกลมครับบางทีผมอาจจะวาดแล้วเฉเป็นอย่างนี้เฉเป็นอย่างนี้ มันไม่กลมเป๊ะฉะนั้นแนะนำเวลาที่คุณวาดแล้วขณะวาดนะครับถ้ายังไม่ได้ปล่อยก็ไม่เป็นไรนะครับหรือปล่อยแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือผมวาดเสร็จแล้วก็ปล่อย แต่ผมมาลากใหม่ผมอยากให้มันกลมครับต้องมานั่งเล็งถ้าเราไม่รู้หลักการ เทคนิคเล็กๆครับเวลาคุณจะให้มันรูปมันกลมสังเกตนะครับตอนแรกรูปมันไม่กลมนะครับ อยากให้มันกลมก็ทำเหมือนกับเรากำลังจะย่อขนาดครับ จับที่จุด แล้วเราก็กดแป้นชิปไปด้วยครับพวกนี้ สังเกตนะครับ ถ้าคุณวาดไปแล้วเนี่ยภาพมันจะเป็นทรงอย่างเงี้ยมันดูไม่สวยครับอย่างเงี้ย นะครับรูปมันจะไม่ค่อยสวยฉะนั้นผมแนะนำ ตั้งแต่ตอนที่คุณ insert shape รูปหน้ายิ้ม ขณะที่วาดลงมาเนี่ย ให้สังเกตนะครับอันนี้ผมแกล้งวาดให้มันไม่กลมนะฮะแต่ผมยังไม่ปล่อยเมาส์นะครับ ให้กดชิป เห็นไหมครับรูปมันจะกระเด้งกลมเองครับ แล้วค่อยๆปล่อยเมาส์ถ้าในขณะที่ต้องการแล้ว แล้วก็ปล่อยแป้นชิป ภายหลังครับ ต่อมาครับ ผมปรับเฉดสี สมมตินะครับว่าปรับเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ เส้นขอบรูปผมไม่เอาก็เลือกเป็น no outline นะครับ ผมอยากให้เป็นรูปสไตล์แบบนี้สมมุตินะครับ แต่จริงๆแล้วมันควรใส่เส้นนะเพราะนี่มันเป็นรูปหน้ายิ้ม มันควรจะมีเส้น ปรากฏด้วย นะครับแบบนี้ มันควรมีเส้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเส้นก็ไม่เป็นไรครับถ้ารูปมันไม่เสียหายก็ไม่เป็นไร กรณีนี้ ผมขอมีเส้นแล้วกันนะครับจะได้เห็นเป็นหน้ายิ้มถ้าเราเจอรูปวาดแล้วมีจุดสีเหลืองๆบางรูป มันก็ไม่มีทุกรูปนะครับถ้ามีบางรูปอย่างเช่นกรณีหน้ายิ้มนี้มีรูปเหลืองๆจุดเหลืองๆอยู่ที่ประมาณปากคุณลองขยับคำว่าไปคลิกตรงจุดเหลืองๆนะครับแล้วก็ลองขยับดู มันจะเป็นการเปลี่ยนโมชั่นของรูป นะครับจากหน้ายิ้มกลายเป็นไม่ยิ้มอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเคนะครับ ถัดมาครับผมอยากจะวาดดวงอาทิตย์ต่อครับก็มา insert shape แล้วก็ดวงอาทิตย์ แล้วก็ทำแบบเดิมนะครับเพื่อให้มันกลม กดแป้นชิปค้างไว้แล้วก็วาด แล้วก็ปล่อย นะครับอย่างไรรูปก็จะออกมากลมครับ ผมสมมติว่าพาเลดวงที่ผมปรับเป็นสีแดง เส้นก็ขอปรับเป็นสีแดงด้วยให้มันดูเป็นแบบเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วก็มีจุดสีเหลืองๆอีกแล้วครับ คุณลองเลื่อนไปซ้ายไปขวาดูครับมันคือการปรับ ให้รัศมีมันแหลมขึ้นวงกลมเล็กลงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กรณีนี้ผมขอสมมติ ผมเอาประมาณนี้ นะดึงมาประมาณนี้ ผมอยากจะเอารูปหน้ายิ้มมาไว้ตรงกลางดวงอาทิตย์ครับผมก็ย้ายเข้ามาครับแต่สังเกตดีๆนะครับ รูปหน้ายิ้มมันดันกลายเป็นว่าไปอยู่หลังดวงอาทิตย์ เหตุผลเป็นเพราะอะไรครับ เพราะอะไรที่วาดก่อน อะไรที่วาดก่อนนะครับ จะเรียงตามลำดับอยู่ด้านหลังครับ ถ้าอะไรวาดทีหลังก็จะซ้อนทับด้านหน้าขึ้นมาเรื่อยๆอยู่หน้าสุดขึ้นมาเรื่อยๆครับ กรณีนี้ผมยกอย่างให้ดูแค่2รูปก็คือรูปหน้ายิ้มกับรูปดวงอาทิตย์ เป้าหมายผมอยากให้รูปหน้ายิ้มน่ะขึ้นมาอยู่ข้างหน้า ดวงอาทิตย์พูดง่ายว่ามันทับอยู่ตรงกลางดวงอาทิตย์ครับ แต่เนื่องจากผมวาดรูปหน้ายิ้มมาก่อนครับเลยส่งผลให้มันไม่ได้โผล่ขึ้นมาด้านหน้าดวงอาทิตย์ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ใช้หลักการจัดลำดับเอาครับก็คือเลื่อนรูปไปไว้ นะครับเลื่อนรูปไปไว้ กับประมาณว่าเป็นดวงอาทิตย์เพราะว่าถ้าเราวาดผ่าน Excel รูปวาดเนี่ยเส้น guideline เส้น grid line มันอาจจะไม่โชว์ให้เราดู นะครับแต่ถ้าเราวาดผ่าน PowerPoint หรือ Microsoft Word มันเหมาะกับการวาดรูปเป็นหลักก็จะมีเส้น grid เส้นวางแนวให้เราครับ อันนี้ผมกล่าวโดยประมาณนะครับมาวางประมาณนี้ แล้วก็ปล่อย นะครับแล้วเราก็เลื่อนดูเส้นจุดให้ดูว่ามันเข้าประมาณกึ่งกลางของดวงอาทิตย์ เอาโดยประมาณนะครับ แล้วเราอยากให้รูปหน้ายิ้มขึ้นมาอยู่ด้านหน้า ของเจ้ารูปดวงอาทิตย์ครับวิธีการก็คือพอเราคลิกที่รูปดวงรูปหน้ายิ้มนะครับ เราก็มาที่เครื่องมือ Shape Format ครับตอนนี้เนื่องจากเป็นรูปวาดครับมันจะไม่ใช่ Picture Format แล้วจะกลายเป็น Shape Format เพราะมันกลายเป็นรูปวาดรูปทรงครับ แล้วก็มาที่ Shape Format แล้วก็มาด้านขวาขวาหน่อยนะครับด้านซีกขวาหน่อย นะครับ Shape Format แล้วก็มาที่คำสั่งกลุ่มให้มันขึ้นมาด้านหน้าก็คือเราเรียกว่า bring forward bring forward นะครับ พอเราคลิกเข้าไปเนี่ยจะมีคำสั่งอยู่2คำสั่งครับ คำสั่งแรกคือ bring forward bring forward เป็นการขยับภาพที่เรากำลังคลิกอยู่เนี่ยให้ขยับขึ้นมาด้านหน้าทีละระดับ หรือทีละชั้นครับ ถ้าคุณมีรูปมากกว่า2รูปมี3รูป4รูปมันจะค่อยขยับขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ถ้าเราบอกว่าอยากให้มันมาอยู่หน้าสุด ทันทีเลยไม่อยากให้มัน เลื่อนขึ้นมาทีละระดับ คุณก็คลิกไปที่กลุ่มของ bring forward อีกครั้งหนึ่งแล้วเลือกไปที่คำสั่ง bring to front นี่ก็คือให้มันเด้งขึ้นมาอยู่หน้าสุดเลยครับ นะครับอันนี้คือหลักการของการทำงานในการจัดลำดับไม่ต้องเสียเวลาไปวาดใหม่ครับ เมื่อรูปมี2รูปเวลาผมจะย้าย ไปตรงโน้นไปตรงนี้มันไม่สะดวกครับต้องมานั่งคลิกทีเดียวพร้อมกัน2รูปแล้วก็ย้ายเสียเวลาครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็ ยอมที่จะต้องทำเป็นกลุ่ม ก็พูดง่ายๆก็คือเอา2รูปนี้มารวมเป็นชิ้นเดียว ฉะนั้นอันดับแรกคุณต้องคลิกรูป2รูปนี้ก่อน คลิกรูป2รูปนี้ก่อนนะครับ รูปไหนที่คุณอยากจะเอามารวมกลุ่มบ้างคุณก็คลิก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 ให้มันครบเป็นชิ้นเดียวกันจัดอะไรให้มันดูสวยงามก่อนแล้วนะครับ แล้วก็คลิกเลือกตามจำนวนชิ้นนั้นอันนี้ผมยกอย่างเป็น2ชิ้นคลิกเลือก2ชิ้น แล้วก็มาที่แท็บเดิมครับ Shape Format แล้วก็มาที่คำสั่งด้านขวามือหน่อยครับชื่อว่า Group คลิกเข้าไปที่กรุ๊ปนะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งตรงตัวเลยครับกรุ๊ป สังเกตจุดนะครับ มันจะย่นเหลือแค่ กรอบเดียวครับฉะนั้นสะดวกเวลาอะไรครับเวลาคุณย้าย มันจะไปทั้งคู่ครับนี่คือคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่ากรุ๊ป แต่ถ้าวันหนึ่งเราอยากจะยกเลิกแล้วไม่อยากรวมกลุ่มครับ เราก็ไปที่คำสั่งแท็บเดิมครับ Shape Format คำสั่งก็คำสั่งเดิมครับกรุ๊ป มันจะปรากฏคำสั่งชื่อว่า ungroup ในทางกลับกันขึ้นมาให้ครับ แล้วเราก็ค่อยแยกชิ้นออกมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับแยกชิ้นมาเพื่อปรับแต่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่คือหลักการของการ ปรับแต่งรูปวาด หัวข้อสุดท้ายครับ วันดีคืนดี เราบอกว่าเวลาที่เราทำงานเนี่ย นะครับ เราไม่อยากจะโชว์รูปบางรูป เช่นผมมีรูปเด็กผู้ชายรูปเด็กผู้หญิงตะกี้ที่เราทำกันแต่งมาก่อนหน้านะครับ หรือเราอาจจะไปที่รูปโลโก้ซึ่งมีอยู่2รูปโลโก้ โลโก้บริษัท ERT กับโลโก้บริษัท Microsoft นะครับ กรณีถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใน Worksheet แล้วเราอยากจะไม่แสดงบางรูป นะครับเช่นผมบอกว่าผมอาจอยากจะไม่แสดงเพราะนี่เป็นรายชื่อลูกจ้างของบริษัท ERT ฉะนั้นผมอยากจะซ่อน โลโก้ของ Microsoft ไปก่อน การซ่อนไม่ได้หมายถึงการลบนะครับเป็นการแค่ซ่อนไม่แสดง นะครับเป้าหมายก็อาจจะแค่ต้องการปริ้นออกมาเป็นกระดาษหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะโชว์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับวิธีการซ่อนบางรูปทำยังไงก็ไปที่แท็บ Home ครับอยู่ในหน้าชีทที่ต้องการนะครับไปที่แท็บ Home ไปที่แท็บ Home แล้วก็มาที่กลุ่มที่เป็นรูปคล้ายๆกับแว่นค้นหาครับเป็นแว่นขยายแว่นค้นหา นะครับ Find and Select มองหาเครื่องมือตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า Selection Pane Selection Pane ก็เป็นลักษณะของการเปิดหน้าต่างครับ เห็นนะครับ ผมคลิกที่รูปโลโก้ Microsoft เอาไว้ครับ เหตุผลไม่มีอะไรมาก จะได้รู้ว่ามันคือรายการชื่ออะไร นะครับ รายการชื่ออะไร อ้าว เจอแล้วรายการมันมีการไฮไลท์สีเขียวให้ผมแล้ว ผมบอกผมไม่อยากแสดงรูป Microsoft ก็คลิกที่รูปดวงตาครับ มันก็จะเป็นการปิดเหมือนปิดดวงตาก็หมายถึงว่าไม่โชว์ ฉะนั้นคอนเซปต์นี้ก็ไม่ใช่การลบทิ้งนะครับ เป็นการแค่ซ่อนไปเท่านั้นเองครับ วันนี้คือดีเราอยากจะโชว์แล้ว อยากจะสั่งปริ้นออกมาแล้ว แล้วก็กลับเข้ามาที่เครื่องมือนี้ใหม่ selection pane ใหม่ แล้วก็มาติ๊กดวงตาเพื่อเปิด เท่านั้นเองครับ หลักการนี้ไปใช้กับ PowerPoint ไปใช้กับ Microsoft Word ได้เหมือนกันครับ โอเคนะครับ ส่วนของการแทรกรูปภาพกับรูปวาด ก็จะจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ